ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆ ของเลขพญานาคเนาะค่ะ ได้ข่าวว่าฝันดีเนาะค่ะ พี่น้องก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะ พี่น้อง FC ที่เขามาใหม่หรือ พี่น้อง FC ที่เขามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ พี่น้องกด subscribe ไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้ถามได้เว้าอิหยังกับเพิ่นไป
คุยกันมื้อเช้านี่ ได้มาแล้วเด้ตัวเลขพญานาค
เลขพญานาค
แม่นงวดนี้ว่าว่าฝันดีอยู่เด้ฝันเด็ดอยู่ว่าซั่น
ตอนนี้กำลังหาต้นทุนเพิ่มอีกแล้ว หลังจากที่จมลงไปหลายเติบเลขพญานาคเออสิหาต้นทุนมาตามอีกจักงวดมันก็ได้เนาะ
บ่งวดงวดเมื่อกี้อิหยังเฮาเฮาเอามาบ่เบิดเนาะ
อืม
งวดเมื่อกี้งวดนี้เอาเอาใหม่
เอามาบ่เบิดนี่คือจั่งใดครับ เพิ่น
หนู
บ่ได้เอามาทุกตัวจั่งใด
แม่นหนูคือจั่งเพิ่นแชตมาอยู่มื้อนั่นน่ะมันมี71แต่ว่าหนูเหลียวเบิ่งมันบ่มีเดะ
ฟันเกี่ยวบ่ซั่นแต่เก่าฟันเกี่ยวไผเลขออกนำผู้นั้นนี่ฟันเกี่ยวไผซั่น
งวดนี้ฝันเกี่ยวแม่ครูค่ะสองคืนติดเลย
อืมนั่นเห็นบ่คันคันฝันเกี่ยวไผเลขก็อยู่นำผู้นั้นตั่วแต่แต่เก่าเป็นซั่นเดะ
แม่นคือ คือจั่งเที่ยวนั้นจำได้บ่ที่หนูฝันฝันเห็นน้องภูมิที่มาขอกินขนมหนูอยู่เบิดคืนงวดนั้นเลขน้องภูมิเข้าค่ะ
เชื่ออยู่ครับ อันนี้ ครับ ครับ เลขน้ำหุ้มเขา
แม่นบัดนี้งวดนี้ฝันเห็นแม่ครูสองคืนติดเนาะคืนแรกฝันว่าแม่ครูน่ะพาไปตลาดแล้วก็ไปซื้อกุ้ง เนี่ยเป็นถุงถุงถุงเขาเอิ้นหยังรึถุงแซวบ่ถุงจั่งซี้
ถุงหูหิ้ว
ค่ะถุงหัวหิ้วบัดนี้หนูก็เอาเอามาใส่แขนน่ะเต็มเลยทั้งทั้งผักทั้งหยังมีทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่ากุ้งขาวน่ะตัวบักใหญ่หนึ่งแม่ครูก็เป็นผู้จกเงินจ่ายจ่ายแล้วก็ยืนยิ้มอยู่แม่น
กุ้งบ่ กุ้งกุ้งอีกแล้วบ่
กุ้ง
กุ้งขาวเรานี่แหมที่เอามาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าโตใหญ่เดะกุ้งตัวใหญ่ใหญ่
เก้ามาอีกแล้วงวดนี้ มีจักโตหั่น
โอ๊ยเป็นโลพู้นน่ะแม่ครูสั่งเป็นโลเป็นถุงเป็นถุงบักหลายบ่ได้เต็มแขนเลยหิ้วมาจั่งซี้
เป็นโล โลเดียวบ่ โอ
กุ้ง้นี่นะ
ทั้งกุ้งทั้งทุกอย่างทั้งผักทั้งแนว
เบ้ อ
กุ้งก็เก้าละจัก
กิน
แต่ว่าที่เด่นๆคือกุ้งแมันบ่
สิเก้าหยังล่ะ
แม่นที่เน้นๆคือกุ้งแม่ครูว่า
ชัดๆจำฮะ
อ่า อยากได้หยังเลือกเอาหนูก็ไปเอาแต่กุ้ง
ครับ
กุ้งขาวเนาะแม่เราไปอ่าไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเนาะว่าซั้นเว้า
เลขไม่คู่ไม่ติดเก้าบ่นี่
ก็มีเก้าสองเด้ค่ะเลขแม่ครูแม่น
บ่
เก้าสอง
ออกแล้วเก้าสอง
เก้า
ค่ะ
ถูกแล้วเท่านั้นซื้อเท่านั้นเลข
สองบ่
แม่นมื้อคืนอีกเดะบาดนี้ล่าสุดฝันเห็นแม่ครู
ฟัน อืม
ในความฝันฝันเว้าให้แม่ครูเอ้าเป็นหยังลูกคือฝันเห็นแต่แม่ครูคักแท้มื้อคืนนี่ก็ฝันเห็นแม่ครูก็เว้า อันเขาก็สวยก็หยังเนาะลูกว่าซั้น
ได้ฝันนะบ่
ค่ะ ในความฝันแม่ก็
โอ้แม่กูคักเนาะ
เว้าความเป็นจริง
ค่ะแม่ก็สวยเนาะแม่ก็หยังว่าซั้นแม่นแม่สวยว่าซั้นแม่ครูสิพาไปซื้อขนมอยู่ร้านนี่ร้านต้องจิปาถะว่าซั้น
อืม
อืม
สิพาเอาไปเฮ็ดโรงทานว่าซั้นบัดนี้สิไปแจก
ครับ
อืม
อืม
สิไปแจกเด็กน้อยว่าซั้น คันคันเลขเราเข้าให้ลงทานเนาะว่าซั้นแม่นแต่ว่าบ่ทันได้รู้ว่าเลขถูกหรือบ่ถูกสิไปซื้อขนมไปแจกเด็กน้อยแล้ว
ในฝัน
แม่นแต่ว่าคันหนูฝันเห็นผู้ใดเลขมักออกเดะค่ะ
คือจังงวดที่แล้วเนี่ย ใจบุญกับฝันเห็นแม่ครู่บ่แม่นบ่
ฝันค่ะ
ของแม่ครู่นี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่งวดของหัน
แม่เขาเขาเขาบนเขาล่างเขาอ่า
งวดของหันเข้าบนเข้าล่าง
หนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งเนาะค่ะ
ครับแม่น
แม่น
แสดงว่าเลขแม่ครู่นี่น่าจับตาแล้วเนาะ
ค่ะตัวใดนี่คือคือซื้อทุกตัวรถที่ปู่เอ่อที่แม่ครูเลาวงให้ที่ปู่ดำมาวงให้แล้วก็เลขสองตัวนี่
ครับ
เนี่ย
ครับ
ค่ะ
อย่าให้ถามกันดูเอาข่อยมานั่งเป็นตัวประกอบหยังคือบ่ถามข่อยยักเกียเนี่ยถามแต่ทั้งพุ่นเนาะเอาข่อยมานั่งเฮ็ดหยังเลยนี่
ยังบ่ทันได้ถึงคิว
บ่โอ้เอาซั่นสิฟ้าถามกันโอ้ย
นะครับเดี๋ยวผู้กำกับสิสั่งดอกถึงคิวตอนไหนน่ะ
ข่อยก็ตกใจเบิดข่อยปานใดข่อยสิได้เว้าวะ
ครับ
แป้งมากเปล่า
ครับ
เอานี่คือความฝันของใจบุญนะครับ
ค่ะแม่น
ฝันหอดแม่คู่สองคืนซ้อน
สองคืนซ้อนเลย
ครับ แนวทางเลขแม่คู่นั่นก็คือสิฮู้กันแล้วเนาะก็ลองไปจับตามองเบิ่ง
ค่ะที่แม่ครูลงทางช่องของแม่ครูแล้วแล้วก็ทุกทีมงานของแม่ครูนั่นล่ะ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
แล้ววันนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขพญานาคดิบาดนี้
อืม
ค่ะได้มาแล้ว
ที่ได้มาล่าสุด เอาลองเว้าสู่ฟังเบิ่งแหน่ครับบาดนี้
อืม
ถึงคิวบุญพารวยไปนี่
ยังแหล้วเนาะถามเลขพญานาคก็มีแต่เขาติดต่ออยู่เนาะ
บ่เอา เอา
อืม
เลขพญานาคอ่าคุยกันมื้อเช้านี้เนาะเดี๋ยว
ครับ
ฝันโชว์เล่นบ่ค่ะ
อืมยัง
โอ้ฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีผู้ชายสองคนน่ะ
เว้าฝันซะก่อนค่อยโชว์ให้เพิ่นเบิ่ง
เอาเอาปืนมาให้ว่าซั่น
อืมเอาก็โชว์ไปนำ
ฮะ
ปืน
โชว์ไปนำวิเคราะห์เพิ่นสิได้วิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้บ่
มีมี อ่าถามเพิ่นอ้ายฝันบ่ฝันว่ามีผู้ชายสองคนน่ะเอาปืนมาให้ว่าซั่น
สีความคำหนาลงจักหน่อยแหน่เด้อมันสิอ่า
มันเหลี่ยมบ่
มันมันมันเหลี่ยม
เยี่ยมตา
มันเหลี่ยมตา
ค่ะ
มันสะท้อนแสงไฟ
โอเคเห็นชัดเจน
ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนครับ
เอาฝันบัด
ฝันเลยบ่
ค่ะฝันว่ามีผู้ชายสองคนเอาปืนมาให้มื้อแรกเดะนี่ มื้อที่สองฝันว่าเขาน่ะผู้ชายสองคนนั่นล่ะมาไล่ยิงแล้วเพิ่นก็แล่นคือเก่าหั้นล่ะเลยถามว่าถูกบ่บ่ว่าซั้นเนาะค่ะยิงบ่ถูกเลา
ยังบ่ถูกเออ
เลาหลบ แต่ว่าถ้าไปถูกไปถูกคือจั่งผู้ผู้น้องไปอยู่นำกันนี่ถูกเลือดเพิ่นอาบตัวเขาอยู่ว่าซั้น
ห่วย ยิ่งบด
คือผู้น้อง
ค่ะ
หมายความว่าจั่งใดน้อบาดนี้เนาะ
ผู้น้องนี่ค่ะ นี่นี่ที่เลขเลขน้องเลาที่ ที่เขามาเจ็ดงวดแล้วเดะน้องน้องคล้ายๆว่า ลูกพี่ลูกน้องของเพิ่นน่ะแหมค่ะเป็นเป็นผู้
อื
อ๋อ
ม
หญิงเดะ
ครับ
ค่ะ
ไปถูกน้องเลา
ชื่อชื่อน้องกิ๊บแม่นถูกน้องเลา
ที่เพิ่นได้โชคนำที่เพิ่นได้โชคไอ้กับไอ้ไอ้แซมนี่มาตลอดแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
อืม
บัดนี้หลังหลังจากที่ที่พญานาคบ่เข้าแต่เพิ่นถูกมาตลอดเดะเจ็ดงวดติดแล้วนี่คืองวดที่แปดนี่ฝันว่าอ่าผู้ชายสองคนนั้นไปไปไล่ยิงน้อง ไปถูกเลือดเต็มอยู่บัดนี้ก็เลยถามว่าเลขเลขที่เพิ่นน่ะมักเพิ่นฝันได้ตัวใดก็มีตัวนี้ล่ะค่ะ มีสามเจ็ดสี่เจ็ดสามศูนย์แต่ว่าส่วนอันนี้น่ะเป็นเลขของอ่าไอ้แซมเลขพญานาค
อืม อืม
อืม
สองแปดเจ็ดกับสองห้านี่เป็นของไอ้แซมแม่นบ่
ค่ะเน้นค่ะเน้นไปที่สองห้า
อืม
อ่า287นี่เพิ่นได้มาจั่งใดครับ ความฝันเพิ่นบ่อันใด
ค่ะ ความฝันก็คือที่ว่าผู้ชายเอาเอาปืนสองกระบอกมาให้แล้วก็เลยตีเป็นจั่งซี้ไหมคะ
อืม
สองสองแปดปืนสองกระบอก
แปดเจ็ด ค่ะ
ครับแล้วก็เจ็ด
เจ็ดบางคนก็ว่าอ่าปืนเป็นเจ็ดเป็นแปดเพิ่นก็เลยเอาเป็นสองแปดเจ็ดเลยค่ะ
โอ้ยคือตีปืนคืองูแท้
จังหวะ
อืมมันก็
ปืนก็เจ็ดคือกัน
ก็บ่รู้
ปืนน่าก็จะเป็นแปดนะ
ปืนเป็นแปดจ้าอย่าตี
ค่ะ
เนาะ
ฮอดเจ็ดต่อปืน
ก็นี่เด้มีแปดอยู่นี่เด้
ปืนน่าจะเป็นแปดได้ปอปืน
ก็อาจจะเป็นเลขเพิ่นฝันนำเพิ่นก็เลยตีมาให้เราจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ บ่แน่บ่แน่ครับ เพิ่นอาจสิเอาตัวอ่าตัวที่ตีจากความฝันนี่ปืนสองกระบอกนี่คือสองแปดแล้ว
เนาะ ค่ะ
อืม
ส่วนตัวเจ็ดเนี่ยเพิ่นอาจสิจับหลักร้อยมาใส่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นอาจสิมีการ อาจสิเป็นหลักร้อยก็ได้ซับไปซับ
อืมอืม
ค่ะ
มาประมาณนี้ก็เป็นไปได้เนาะครับ
เออ
แล้วสองหานี่เด้
สองห้านี่เป็นเลขจุดธูปว่าซั่นเลาว่า
อืม
ไปจุดธูปสามหม้องอยู่ปู่ศรีสุทโธก็ไปจุดอ่าศาลหลักเมืองปู่ศรีสุทโธ
ครับ
ก็ได้สองห้าตัวตัวที่สามคือบ่เห็นเลยค่ะ แล้วก็มื้อมื้อวันศีลนั่นศีลหม้องหนึ่งอะไหมค่ะเพิ่นก็มาจุดอยู่หม้องที่เพิ่นอ่าอันอัญเชิญพญานาคมาจากหนองบัวลำภูแล้วมาไว้หม้องหม้องเรือนเลาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มาจุดได้สองห้าค่ะ เพิ่นก็เลยมั่นใจ
เอา จุดธูปสองหมองได้เลข
ค่ะสองห้า
สองหาคือกัน
ค่ะในธูปนั่นก็เป็นเลขสองตัวบ่มีสามตัวเดะค่ะ
โอ้ยผมสงสัยแล้วบัดนี้ ผมเคยจุด
อืม
ผมเห็นแต่เลขสามตัว
หนูก็ว่าอยู่ค่ะ
บัดนี้คือสิมีสองตัวมันใหม่บ่หมดบ่คือจั่งใดคือเป็น
เป็น ใหม่เบิดค่ะแต่ว่าเห็นเลขเห็นเป็นเลขสองตัว
เป็นคือกันทั้งสองหม่อง
แม่นค่ะ
เอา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 หมายความว่าจั่งใดน้อบาดนี้
คือจั่งเที่ยวเที่ยวที่เราไปจุดอยู่คำชะโนดก็ได้เก้าหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็มาจุดอยู่เรือนก็ได้เก้าหนึ่งแล้วก็ปู่มาย้ำอีกว่าก็เอ่อเลขอยู่ร้านพระเด้อมันก็เป็นหนึ่งเก้า
ครับ อืม เอาบัดนี้ผมมีความสงสัยของใจแล้วล่ะบัดนี้
ค่ะ
เอาจั่งซี้ซะไป ให้ผู้สันทัดในกรณี เอาไอ้บุญพารวยลองแสดงความคิดเห็นลองรู้ถึงคิวเจ้าแล้วเว้าได้
เว้าได้แล้วบ่
เว้าได้แล้วเว้าได้แล้วถึงคิวเจ้าเอา
โอ้ยจะเป็นดีใจได้เบาแล้วบาด
เอาเอาเอาลงก่อนเนาะค่ะเนาะ
มาบาด
เอาลงเอาลงก่อนก็ได้เอาสองหาจุดธูปสองหม่องในเลขสองหาเราก็เป็นหยังเลขคือมีสองตัว
เอาเป็นภูมิเพิ่นสิให้ตัว
ฮะ
ภูมิเพิ่นจังสิให้มันเป็นไปได้จังไดจุดธูปสองหม่องสิมาตรงกันทั้งสองหม่องภูมิเพิ่นจังสิให้แต่ว่าอันนี้ถือบ่ถือในอีกอีกกรณีหนึ่งเด้
ค่ะ
ครับ
แม่นบ่ซั่น
แต่ว่าเบิ่งดีๆเด้อ
แต่ภูมิเพิ่นจังสิให้แต่ว่าบัดนี้ ส่วนตัวผมนี่ประเด็นผมสิมุ่งไปที่ที่นี่ดิ
ตรงไหน
ปืนไล่ยิงเราแต่ว่ายิงไปถือน้อง
โอ
แม่นบ่
้
ค่ะ
ซึ่งน้องเนี่ย ได้โชคกับเราอยู่จักงวดแล้ว
เจ็ดงวดแล้วค่ะนี่นี่จะเป็นงวดที่แปดถ้าถืออีก
เจ็ดงวดต่อกันแล้วดิ ไอ้แซมตีเลขบ่ถือแต่ว่าน้องตีถือได้
ค่ะ
ให้ว่าได้ได้หลายดิ
ค่ะ
เจ็ดงวด
น้องเพิ่นได้แม่นไอ้แซมตีเลขบ่ถือดิสุงวดที่ผ่าน
แม่ แต่ว่า เพิ่
อ๋อ
มาน่ะ
นเพิ่นก็ได้งวดละแสนงวดละเจ็ดหกเจ็ดหมื่นหนึ่งนี่เพิ่นถือ
แต่ แต่ว่าน้องสาวตีเลขถือซื้อถือพร้อม
ค่ะ
แม่นน้องสาวตีเลขถือเราไอ้แซมมาเว้าความฝันสู่ฟังแล้วน้องตีจังซี่นะตีมันถือถือทุกงวดน่ะเจ็ด
อืม
ค่ะ
งวดซ้อนมาเนี่ย
เมื่อเมื่อกี้ก็เจ็ดหนึ่งก็ตีเจ็ดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความฝันนี่ก็เลยสีวิเคราะห์ว่า เขาไล่ยิงไอ้แซมแต่ว่ายิงไปถึงน้อง
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เลียดอาบ
ค่ะ
เออเดียดชาชาอย่าอย่าง
ครับ
อืมครับ
แม่นบ่เพราะนั่นก็คือว่าเลขที่อยู่น้ำนองนี่ล่ะ
ครับ
เลขตัวใดบ่นึงเลขน้อง
นี่ค่ะ มีอ่าสามเจ็ดเนี่ยค่ะ
นี่
หืม
อ๋อสามเจ็ด
มีมีสามเจ็ด
สามเจ็ดสี่เจ็ดสามศูนย์อันนี้คือเลขที่น้องไอ้แซมตีออกตีออกมาแมันบ่
น้อง ค่ะ ค่ะ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าเลขตัวไอ้แซมเองเนี่ยก็คือตัวนี้มันบ่
ตีจากฮะ
ค่ะ
สองสองแปดเจ็ดนี่มันบ่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สองหารบ่
อืม
สองหารนี่ก็ให้เบิ่งไว้
อ๋อ
น่าสนใจอยู่น่าเบิ่งไว้ แต่ว่าคันแม่นสิเน้นเด้อนี่วิเคราะห์ส่วนตัวคันแม่นสิเน้นสิเน้นจังซี่
ครับครับส่วนตัวเนาะ
สามศูนย์
เออ
อืม
เพราะว่าตามหลักนี่เคยฝันจังซี่เนาะฝันว่าถูกยิงถูกอิหยังจังซี้คันยิงไปถูกไผก็เลขผู้นั้นล่ะเขา
ครับ
เออผู้นั้นล่ะสิได้โชค
อ
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นืให้มาเบิดซุตัวบ่เท่านั้นล่ะนี่ที่ที่
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีอ่า
ตัวเลขเพิ่นสิลงทุนน่ะ
มือสุดท้ายหนูสิถาม
ครับใน
เพิ่นให้มาซุตัวบ่เท่านั้นล่ะ
เองค่ะ
ในส่วนของน้องไอ้แซมแม่นบ่
ค่ะ
แม่น
แต่ว่าก็สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเลขไอ้แซมกับมาตรงกันกับแม่ครู่อยู่เด้หนูก็ฝันเห็นแม่ครู่สองคืน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขอเบิ่งดูสองแปดเจ็ดกับสองห้า
ติด เห็นเห็นเลขสี่ตัวแม่ครู่บ่ค่ะ
เบ้ ยแมนอีหลีครับ
แล้วก็เลขสองตัวที่ที่
ตรงกันหมดทุกตัวเลย
ค่ะ เนาะ
แมนแมน
หาสองก็มีแม่นบ่ค่ะ
ห้าสองเป็นเลขจับคู่
อืม
ค่ะ
ของแม่คู่พร้อม
ค่ะ
อืม
แล้วสองแปดเจ็ดก็อยู่ในเลขกอดข้อสี่ตัว
สี่
ว่า
ค่ะ
อ่าแล้วบัดนี้เขาเจ้าเข้าใจบ่นี่ FC ฟังสิเข้าใจบ่กำลังสิอธิบายว่าตัวเลขชุดนี้นะมันไปตรงกับเลขแม่ครู
ครับ แมน
พอดี
ค่ะ
ซึ่งบัดนี้มันสอดคล้องกันจังไดสอดคล้องกันใจบุญฝันเห็นแม่ครูสองคืนแม่นบ่
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
มีความเป็นไปได้บ่ว่าเลขชุดนี้เนี่ย ชุดชุดใดที่มันตรงกับแม่ครูเนี่ยชุดนั้นมันสิมาจังซี่นะแม่นบ่
ครับ
ทั้งสองทั้งสองเลยค่ะ
ชุดใดนี่ตรงกันกับแม่ครู37 บ่
สามเจ็ดกับมีครับ
หรือหยัง
มีสองแปดสองแปดเจ็ดตรงสองห้าตรงสามเจ็ดตรง
อืม
แล้วของ
นี่คือตัวที่ตรงครับ
อ่าของแม่ครู่ก่อนสี่ตัวจะมีสองเออเจ็ดสองสามแปดมันบ่ค่ะเลขสี่ตัวเนาะ
อืม
สองอยู่ข้างบน
ค่ะ
อืม
ครับแปดอยู่ข้างหน้าแล้วก็สามแล้วก็เจ็ด
แล้วก็จะมีแปดแล้วก็จะมี ค่ะ
อืมอืมอืม
ของแม่คู่นะ
แมนแมนค่ะ
นะ
ครับ
อันนี้คือวิเคราะห์นะครับบ่ได้ฟันธงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้คือวิเคราะห์สู่ฟังอันนี้บ่ได้ฟันธงบ่แม่นว่าสิไปตีเลขเพิ่นเพี้ยนหรือจังไดบ่แม่น
ครับ
ผมกำลังสิอธิบายว่ามันมันไปประจวบเหมาะมันไป อ่าเขาเอิ้นว่า
เอาลงกันนะ
มันไปสอดคล้องกันกับเลขแม่ครู
ครับ
ค่ะ
อ่า เลขผู้น้องนี่ก็ไปสอดคล้องแม่นบ่เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปได้บ่เลขสิอยู่ในนี่จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วสังเกตตัวที่วงแดง ตัวนี้คือตัวที่ไอ้แซมมั่นใจแมันปะ
ค่ะ เพราะว่าจุดถูกสองหม่องออกมาตรงกัน
อืม
เอาเอาเอาโชว์อีกจังหน่อยนะเอา
ช่วยอีกนะค่ะ
เป็นหยังเพิ่นเคยวงแดงว่าหยังวะ
ครับ
ตัวนี้น่ะ
เป็นหยัง
ปากกาสีน้ำเงินเบิดหมึก
เอา <laughs> ดิ
เออ
โอ้ยคือบ่ยืมผมซะนะ
บอกซื้อไปเล่าอยู่
เอาเอาครับ เอาหันชัดเจนเนาะ เอาขอขอตัวต้วนหันมาทางนี้อีกจักหน้อยนิดนึงครับผม
อ่า
เออได้
เอาในส่วนตัวเลขของบาวแซมเนาะครับเนาะ เลขพญานาคครับผม บาวแซมตีเลขความฝันมาสามตัวสองแปดเจ็ดครับ
อืม
แล้วก็เลขจุดทูบสองหาเนาะ
อืม
บาวแซมเน้นเลขสองหา
อืม
วงแดงเน้นให้
อืม
แล้วส่วนแถวล่างเป็นของที่น้องสาวบาวแซมตีออกมา ซึ่งเพิ่นถูกติดต่อกันมาแล้วเจ็ดงวด
อืม
จากการตีความฝันของบาวแซมนี่ละ
อืม
ค่ะ
บาวแซมตีความฝันบ่ถูก
อันอันอันนี้ความจริงนะนี่บ่บ่แม่นเว้าเล่นเว้าอิหยังกันดิ
ผมเชื่ออยู่
นี่เรื่องจริง
ผมเชื่อ
อ่า
ค่ะ
เชื่อไปนี่เข้าใจบ่นี่
เชื่อ เข้าใจ
อ่า
แล้วแล้ว
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่น่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสุไปไปเอิ้นอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มา
บ่
มาอยู่ค่ะหมด
เอาตัวเลขน้องบ่าวแซมครับสามเจ็ดสี่เจ็ดสามศูนย์
อืม
เนาะ
อืม
ค่ะ
เอากาชัดเจนครับผมกับ FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะเอาก็นำเสนอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
อืม แม่น ก็ฟังให้ละเอียดลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเบิ่งว่ามันมีความเปลี่ยนไปได้บ่
ครับ
อันนี้ส่วนอ่าดุลพินิจผมนี่ล่ะเอาง่ายๆว่าผมผมนี่ตี ผมสิตีในลักษณะนี้ในส่วนตัวเลขเนาะ
ครับ ครับ
ว่าเปลี่ยนไปได้ไปได้บ่ว่ามันตัวใดมันไปสอดคล้องกับแม่ครู
ครับ
เพราะว่าใจบุญกับฝันเห็นแม่ครูสองคืนซ้อน แต่ว่าสิบอกเลย
ค่ะ
ใจบุญเนี่ยคันฝันเห็นอยู่ผู้ใดเนี่ยล้อล้อมือเลขสิออกใกล้มือจังซี่นะคันฝันเห็นผู้ใดเลขอยู่นำผู้นั้น
ครับ
ชัดเจนเอาลงก่อน
ครับ
ครับผม
อ่าอันอันนี้มันก็แปลกอยู่
ค่ะ
เออ
แต่งวดนั้นหนูฝันว่าได้ขึ้นรถบัสเนาะค่ะที่ที่คนมีโชคว่า อ่า มันเป็นห้าหนึ่งห้าทับหกหนึ่งมันบ่ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าขีดหนึ่งหก
ค่ะแม่นเพราะว่า
อืม มันเป็นซั่นอีหลี
มันมันมันก็หาหนึ่งเพราะว่าขึ้นรถแล้วก็อุ้มลูกน้อยแมันบ่ค่ะ
ครับ
อืม
ก็
ว่า
หนูก็บ่ได้ไปเบิ่งป้ายข้างหลัง
มันก็ชัดเจน 515/16เพราะว่ารถสายนั้นมันก็515/16เบอร์ 16
ครับ ครับ
ค่ะรถรถสายเขียว
ครับ
เออรถสายเขียวรถสายอ่า
ครับ
โซ่โซ่บัณฑิต
อุดรโซ่พิสัย
ตอนที่ผมไม่เหลียวเห็นรถบัสคันนั้นน่ะ
อ่า
ผมยืนยิ้มอยู่ผู้เดียวเลย
บ่บ่
เก่าตั้ง
เจ้าว่าข่อยว่าอยู่ว่าเจ้าเป็นใกล้สิเป็นวิศวการโยธาแล้วตัวนี้ว่า <laughs> ก็สิได้ย่างสำรวจทางไปอุดรไปกลับแล้วตัวนี้ว่า
เอากันเท่านั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
เออเอา
ฝากตอนไว้ซ้ำนี่เนาะครับ
ผม
ค่ะ
เออเอาเอาครับผมครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่ให้ผมเว้านำครับ
ขอบคุณค่ะ